ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ 100 นะครับ หลังจากที่ทางด้านเทพธิดาแห่งความรักได้ขอบคุณทางด้านหวีเฮาที่สามารถจัดการเทพธิดาแห่งความชั่วร้ายได้แล้วนะครับจากนั้นนางก็ได้เล่าถึงเรื่องราวในอดีตของนางที่ครั้งหนึ่งนางนั้นเคยสัญญากับคนรักของนางที่มีนามว่าชิงหลางที่เขาสุริยันและจันทราว่าทั้งสองนั้นจะไม่แยกจากกันไปชั่วนิรันดร์และทั้งสองนั้นก็ได้สัญญาว่าจะอยู่แดนเทพด้วยกันซึ่งในเวลานั้นเทพธิดาแห่งความรักเนี่ยนางก็ได้กลายเป็นเทพแห่งความรักแล้วนะครับเหลือแต่คนรักของนางซึ่งคนรักของนางในเวลานั้นก็ทำก้าวทดสอบของเทพอสูรอยู่และเขานั้นก็เหลืออยู่ด่านสุดท้ายที่ยังไม่ผ่านไปและเมื่อเวลาผ่านไปเทพธิดาแห่งความรักนางก็ได้เฝ้ารอผ่านด่านการทดสอบที่9ของเทพอสูรอยู่บนแดนเทพและคนรักของนางนั้นได้กลายเป็นเทพไปแล้วแต่ทว่าเขานั้นก็อยู่ที่ระดับแค่99ซึ่งการมาในครั้งนี้ของคนรักของนางนั้นก็มาขอให้นางนั้นช่วยเพื่อให้เขานั้นได้ผ่านด่านสุดท้ายแต่ทว่าการกลับมาในครั้งนี้นางนั้นก็ได้ถูกหักหลังและก็ได้ถูกกิจสังหารเทพจากทางด้านชิงหลางคนรักของตนเองซึ่งการที่คนรักของนางนั้นได้ปิดชีพนางก็เป็นเพราะว่าด่านสุดท้ายของการสืบทอดการเป็นทวยเทพของชิงหลางนั้นต้องสังหารคนที่รักของตนเองหลังจากที่นางนั้นได้ถูกกิจสังหารเทพเมื่อเวลาผ่านไปความแค้นในใจของนางก็ไม่อาจจะลืมเลือนไปได้และสุดท้ายจึงถูกเทพแห่งความชั่วร้ายนั้นยึดลากไปตัดมาทางด้านชิวเอ๋อและตงเอ๋อนะครับในเวลานี้ทางด้านตงเอ๋อนั้นกำลังจะจากไปแล้วและนางนั้นก็ได้ถามว่านางเป็นผู้ชนะแล้วใช่หรือไม่ซึ่งชิวเอ๋อเนี่ยก็บอกว่าใช่นางนั้นเป็นผู้ชนะซึ่งทว่าตงเอ๋อที่กำลังจะจากไปนั้นก็ได้บอกว่าให้เก็บความรักของตนเองนั้นเอาไว้แล้วบอกให้ชิวเอ๋อนั้นใช้ชีวิตกับหวีเฮ่าต่อไปหวีเฮ่าไปว่าข้านั้นอยากจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดเวลาเลยข้านั้นอยากจะเป็นภรรยาของเจ้ามากๆหลังจากนางได้เอ่ยจบนางก็ได้จากไปทันทีนะครับหวีเฮ่าที่ได้เข้ามาถึงตัวของตงเอ๋อแล้วเขานั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับได้แต่ร้องไห้และโอบกอดนางเอาไว้พร้อมกับนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาหวีเฮาที่ได้แต่ร่ำไห้อยู่นั้นเขาก็ได้แต่ทวงสัญญากับตงเอ๋อว่าเคยสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรือไงว่าเรานั้นจะเผชิญหน้ามันไปด้วยกันเจ้าจะทิ้งข้าไปไม่ได้นะหลังจากบทสรุปในการทดสอบได้ออกมาแล้วทั้งหมดทุกคนนั้นก็ได้ถูกดึงออกมาจากด่านทดสอบเทพธิดาแห่งความรักนะครับหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยชิวเอ๋อนางก็ได้คิดกับตนเองว่าตงเอ๋อเจ้าเป็นผู้ชนะแล้วนะเจ้าใช้ชีวิตของตนเองเพื่อบอกว่าเจ้านั้นรักเขามากกว่าข้าซึ่งในใจของนางเนี่ยก็คิดเอาแต่ชนะอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะให้ได้ความรักครั้งนี้มาอย่างเห็นแก่ตัวแต่การแพ้ในครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วและในเวลานี้ชิวเอ๋อนางก็ได้รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากและก็รู้สึกว่าคนที่ตายควรจะเป็นนางเองจากนั้นทางด้านชิวเอ๋อนางก็เลือกที่จะจากไปนะครับและในชีวิตนี้ของนางก็เลือกที่จะรักหวีเฮาเพียงคนเดียวโดยที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับจากนั้นหวีเฮาเนี่ยก็ได้ถามกับราชันเทพไปว่าท่านต้องมีวิธีคืนชีพตงเอ๋อได้แน่ข้านั้นยินดีที่จะแลกด้วยชีวิตของตนเองใช้ชีวิตของข้าแลกเพื่อให้นางฟื้นคืนชีพขึ้นมาและก็ได้ขอร้องไปที่ราชันเทพนะครับจากนั้นราชันเทพเนี่ยก็ได้ดึงดอกฤดีอาวรณ์ออกมาจากตัวของตงเอ๋อซึ่งมันก็ส่งผลให้ตงเอ๋อเนี่ยมีชีวิตกลับมานะครับแต่ทว่าตงเอ๋อเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาจากนั้นราชันเทพเนี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าข้านั้นเป็นราชันเทพจึงถูกจำกัดด้วยกฎของแดนเทพไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับโลกมนุษย์ได้แต่ทว่าด้วยฤทธิ์ของดอกฤดีอาวรณ์ที่ครั้งหนึ่งเจ้านั้นได้เคยป้อนนางเอาไว้ยังไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่ข้านั้นจึงใช้จิตเทพเซียวหนึ่งที่ฝากไว้ในห้วงจิตวิญญาณของมันกระตุ้นมันให้ออกฤทธิ์อย่างเต็มที่เพื่อรักษาชีวิตของนางเอาไว้ ซึ่งวีเฮาเนี่ยก็คิดว่าราชันเทพต้องมีวิธีอยู่แล้วนะครับแต่ทว่าราชันเทพนั้นก็ได้กล่าวขึ้นว่าเมื่อเรียนผูกแล้วก็ต้องเรียนแก้ด้วยตนเองการฝึกฝนอย่างหนักในโลกไม่ใช่การบำเพ็ญเพียรเป็นเทพอย่างเดียวจงส่งนางกลับบ้านของนางเถิดหลังจากที่ทุกคนนั้นเดินออกมาจากหุบเขาถามหารักแท้แล้วนะครับหุบเขานั้นก็ได้ปิดตัวลงทันทีวีเฮาที่ได้อุ้มตงเอ๋อออกมาด้วยความที่ไม่มีเรี่ยวแรงซึ่งเขานั้นก็ตั้งใจที่จะพาตงเอ๋อนั้นกลับบ้านนะครับและก็คิดว่าบางทีลุงนิ่วและลุงไทยนั้นอาจจะพอมีวิธีอยู่ซึ่งวีเฮานั้นก็ได้หันไปขออนุญาตผู้โสเฉียนว่าจะพาตงเอ๋อนั้นกลับสำนักข้าวเทียนหลังจากที่วีเฮามาถึงสำนักข้าวเทียนแล้วลุงนิ่วและลุงไทยเนี่ยก็ได้รับตัวนางเข้าไปรักษานะครับซึ่งระหว่างที่ตงเอ๋อกำลังพักฟื้นอยู่เนี่ยวีเฮาเขาก็ได้ยืนอยู่หน้าสำนักข้าวเทียนไม่ไปไหนเลยซึ่งลุงนิ่วเนี่ยก็ได้บอกว่าตงเอ๋อนั้นจะหลับไปถึงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เมื่อเวลาผ่านไปลุงนิ่วนั้นก็ได้บอกให้วีเฮานั้นไปจากที่นี่ซะเพราะพวกเขานั้นจะดูแลตงเอ๋อเป็นอย่างดีเองวีเฮานั้นจึงสัญญากับตนเองว่าเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆให้ได้และเขานั้นก็ขอสาบานว่าต่อให้ไปไกลสุดขอบฟ้าเขานั้นก็ต้องหาวิธีทำให้ตงเอ๋อนั้นฟื้นกลับมาให้ได้นะครับและก็ได้ขอตัวไปจากสำนักข้าวเจียนทันทีจากนั้นก็ได้ตัดมาที่สำนักถังนะครับที่ในเวลานี้สำนักถังนั้นก็ได้วุ่นวายเป็นอย่างมากทางด้านอาจารย์เฉียนจือเหวินเนี่ยก็กำลังเตรียมการส่งอาวุธหน้าไม้จูเก๋อไปให้ทางด้านจักรวรรดิซิงหลัวอย่างเร่งด่วนอยู่พร้อมกับทางด้านเกาะไหลพายก็ส่งมอบให้ทางด้านจักรวรรดิเทียนหุนซึ่งทางด้านซานเซอและเปยเปยเนี่ยก็ได้คุยกันว่าโลหะหายากที่ทางด้านวีเฮานั้นขโมยมาจากคลังศาสตราวุธของจักรวรรดิสุริยันจันทราทำให้สำนักทางนั้นพัฒนาขึ้นเร็วมากพร้อมกับกำไรในบัญชีของสำนักเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซึ่งในเวลานี้สวีเทลันนั้นก็ได้ขึ้นของราชแล้วจักรวรรดิสุริยันจันทราพร้อมที่จะก่อสงครามได้ทุกเมื่อสำนักทางต้องเร่งพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นโดยเร็วนะครับทางด้านกูอีที่วีเฮานั้นพาออกมาก็ได้มาอยู่ที่สำนักถังแล้วนะครับซึ่งในเวลานี้นางก็ได้ฝึกฝนกับทางด้านจีเจียเฉินอยู่ซึ่งในเวลานี้วีเฮาก็ได้กักตัวอยู่ในห้องลับนะครับซานซือเนี่ยจึงคิดว่าเพราะแบบนี้เย่กูอีเนี่ยจึงมาเกาะติดอยู่ที่สำนักถังเราสินะทางด้านเย่กูอีเองที่ได้ประลองกับทางด้านจีเจียเฉินอยู่เนี่ยก็ได้ชมจีเจียเฉินไปนะครับว่าช่างมีฝีมือที่ร้ายกาจจริงๆและการที่นางได้แลกเปลี่ยนความรู้กับทางด้านจีเจียเฉินมันจึงทำให้นางได้ฝึกฝนจนแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเลยจากนั้นก็ได้มีสมาชิกของสำนักถังเข้ามารายงานว่ามีนางชิวๆนั้นมาขอความช่วยเหลือนะครับและตอนนี้ก็รออยู่ด้านนอกแล้วทางด้านนางชิวๆที่มาด้วยสภาพสะบักสะบอมเนี่ยนางก็ได้บอกว่าให้ช่วยแม่ของนางด้วยขอร้องให้สำนักถังนั้นไปช่วยนะครับจากนั้นนางชิวๆเนี่ยก็ได้เล่าว่านอกจากซือไหลเคอร์กับเทียนหุ่นแล้วกลุ่มอื่นๆที่เข้าร่วมการแข่งขันต่างตกอยู่ในมือของสวีเทียนหลันทั้งสิ้นและแม่ของนางชิวๆเนี่ยก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะครับเพื่อช่วยนางหนีออกมาจนได้และแม่ของนางนั้นก็ได้ถูกจับตัวเอาไว้กดขี่และทารุณพร้อมกับต้องทุกข์ทรมานกับวิญญาจารย์ชั่วร้ายเยกูออกทำให้เรานั้นห่วงตัวประกันจนไม่กล้าลงมือกับจักรวรรดิสุริยันจันทราและหรือไม่ก็ต้องการให้สำนักและโรงเรียนเสี่ยงเข้าไปช่วยเพื่อเข้าไปถูกจัดการทีละคนเปเปยเนี่ยก็ได้คิดว่าการทำแบบนี้เป้าหมายสุริยันจันทราคลายความระแวดระวังลงและทุกคนเนี่ยก็ได้บอกให้นางชิวๆเนี่ยพักที่สำนักก่อนนะครับเพื่อที่ทางสำนักทางเนี่ยจะไปแจ้งข่าวกับหอเทพสมุทรก่อนและหลังจากที่วีเฮานั้นเลิกกักตนแล้วแล้วค่อยรวมกำลังกันไปช่วยทุกคนที่ถูกจับเอาไว้ ซึ่งทางด้านกูอีเนี่ยก็อาสาเข้าไปช่วยด้วยนะครับเพราะแม่ของนางก็เสียชีวิตเพราะการต่อสู้กับวิญญาจารย์ชั่วร้ายเช่นเดียวกันและการที่นางนั้นเข้าร่วมกับพันธมิตรผิงผานเพื่อที่จะสังหารวิญญาจารย์ชั่วร้ายและนางก็รู้อยู่แล้วว่าการแข่งขันอาวุธวิญญาณใต้ดินคือรังของลัทธิวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งการที่นางทำแบบนั้นถ้าถึงเวลาคับขันจริงๆนางก็คิดว่านางก็จะระเบิดตัวเองเลยนะครับเพื่อที่จะให้พวกมันนั้นตายไปด้วยกันและนางเนี่ยก็ได้คิดว่านางจะไม่นั่งมองนางชิวๆต้องเสียแม่ของนางไปเฉยๆแน่ซึ่งนางชิวๆเนี่ยก็ได้เข้ามาขอบคุณนะครับตัดมาทางด้านวีเฮานะครับที่เขากำลังกักตัวฝึกอยู่ซึ่งวีเฮาเนี่ยก็ได้ตั้งเป้าหมายว่าถ้าฝึกไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายก็จะไม่ออกไปต่อให้ปิดด่านฝึกตนจนตายก็จะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่ตัดมาทางด้านราชันเทพถังซานนะครับมันก็ได้มีปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นพร้อมกับถังซานเนี่ยก็ได้กล่าวว่าสุริยันและจันทราหมุนเวียนผ่านไป 4,000 ปีธงที่อยู่บนหอคอยสูงทหารที่ดุดันธงพัดโบกสะบัดอาชาเหยียบย่ำกระดูกขาวตัดสินแพ้ชนะจันเพนคล้อยต่ำมือเอื้อมจับนาผาหมื่นจังปกคลุมด้วยหมอกตะวันไร้ใจนั่งเฝ้ามองวีรบุรุษฝังกระดูกในสนามรบทุกสรรพชีวิตดุจลากหญ้าฝังศพนับล้านใครเล่าเฝ้าถอนใจซึ่งในเวลานี้จักรวรรดิสุริยันจันทราก็เตรียมทำสงครามแล้วนะครับซึ่งทางด้านทั้ง3จักรวรรดิดั้งเดิมของทวีปโต้หลัวเนี่ยก็เตรียมการเช่นเดียวกันตัดมาทางด้านชิวเอ๋อนางก็ได้กลับไปอยู่ในป่าลึกนะครับทางด้านสำนักทางเองก็เร่งฝึกฝนทหารของพวกเขาเช่นเดียวกันและเมื่อเวลาผ่านไปวีเฮาก็ได้ออกมาจากการปิดด่านฝึกตนแล้วนะครับซึ่งการออกมาในครั้งนี้ก็ทำให้เขานั้นโตขึ้น แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนและก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กับช่องเสี่ยวแซมและฟังสปอยของเสี่ยวแซมเนี่ยมาจนถึงตอนที่100ซึ่งในอนิเมะเนี่ยก็จะมีฉลองครบตอนที่100ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วก็จะเพิ่งปิดนะครับเพราะว่ามันจะมี end credit ฉลองในช่วงสุดท้ายโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ